สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ D วี ไอ พี ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด tticc Collab Re:Zero อันที่ หนึ่ง ท้าดวลอีกครั้ง สองถึงสามสิบเอ็ด ท้าดวลอีกครั้งเนี่ย ระบบมันคล้ายๆ roguelite roguelite คือเกมประเภทหนึ่งที่เวลาตายตัวเราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ stat เล่นผ่านไปเรื่อยๆ ตัวเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือระบบเกมประเภท roguelite ซึ่งมันเอามาอยู่ใน ROX จะมีทั้งหมด สิบ ชั้นนะครับ ซึ่งพยายามผ่านให้ได้ชั้นที่ สิบ จะได้ของรางวัลสูงที่สุด ชั้นที่ ห้า จะเจอ mini boss ชั้นที่ สิบ จะเจอบอสปาวาน เราจะต้องเลือกอาชีพในการลงเล่น ก็วันแรกผมแนะนำเป็น Paladin นะ ดูดีที่สุดละ Paladin จะเป็น Paladin ดาบโล่นะ แล้วก็จะเป็นการ์ด อาร์ เอส เอ็กซ์ เขาบอกดีที่สุด สอง วันได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่วันแรกเราจะได้ สอง ครั้งเลยนะ ระหว่างที่ลงผ่านด่านไปเนี่ย มันจะมีให้เลือกใหม่อีกรอบหนึ่งเอามาแทนที่อันเดิม ถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแทนที่ สิ่งที่แทนที่อาจจะห่วยกว่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้คือ roguelite นะ ตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆนะครับ ลงปุ๊บไม่ผ่านด่าน สิบ หรือเราตายก่อนที่จะถึงด่าน สิบ ก็แนะนำให้รี คือไม่ต้องรับของรางวัล มันก็จะลงใหม่ได้เรื่อยๆ status ต้องสอดคล้องกับอาชีพที่เล่น แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพตีธรรมดานะ อย่างเช่นพระทุบเนี่ย ถ้าเลือกพระลงไปเป็นพระทุบเนี่ย แนะนำนะครับ อันนี้เป็น bug อยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าอนาคตจะปรับหรือเปล่า ให้เปิด auto ไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นบันเทิงนะฮะ ขี้ปริ้นนะ เปิดโจมตีอัตโนมัตินัดก่อน ลงไป roguelite ด้วย ไม่งั้นคุณจะต้องคลิกทีละตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไปลองเล่นดูแล้วกัน status เลือกอะไรไป เดี๋ยวผม tie-in ตัวคลิป อันที่สอง login เจ็ดวันจะได้ costume ส่วนหัวฟรีๆ อย่างตัวนี้เป็นเพศหญิงก็จะได้หัวของเรมนะ ตัวผู้ชายจะได้หัวของซูบารุ โอเค login เจ็ดวัน ได้กุญแจสองดอกนะครับ แล้วก็ได้ costume ส่วนหัว เพศหญิงได้เรม เพศชายได้ซูบารุนะ ตรงนี้นะ วันที่เจ็ด อันที่สามแข่งต่างโลก มันต่างแค่ความประทับใจตอน หนึ่งพัน จะได้ costume ส่วนตา ฉะนั้นเพศชายก็เลือกซูบารุแหละ ผมว่า quest มันไม่ยาก มันรีได้นะ quest ที่ทำในตัวละคร เอ็น พี ซี อ่ะที่มันให้เรามา อย่างอันเนี้ยมันรีได้นะ มันรีได้เสียแค่เซนนี ซึ่งมันไม่ยากนะครับ รีได้แค่สิบครั้งนะ ประตูชั้นหนึ่งจะประกอบด้วยประตูห้าบาน ซึ่งประตูเนี่ยจะมีทั้งหมดสามประเภทด้วยกัน ขออนุญาตนะสามประเภทนะ ไม่ใช่สอง ประตูประเภทแรกคือประตูเกลือ อ่าผมขออนุญาตนิยามว่าประตูเกลือ ประตูประเภทที่สองผมขออนุญาตว่าประตูเกลือที่จะพาคุณไปในชั้นต่อไป ประเภทที่สามเป็นประตูเทพที่จะมีและจะเกิดเฉพาะทุกๆชั้นที่ห้าประตูเนี่ยเพื่อได้สัตว์เลี้ยงแมวที่ชื่อว่าปักพันปัก แล้วก็จะได้ปลาวาฬสัตว์ขี่ speed เจ็ดนั่งได้สองคน ซึ่งประตูเทพ มีโอกาส ไม่ใช่โอกาส ค่อนข้างเยอะที่จะเกลือนะครับ เกลือก็คือพวกจิ๊กซอว์ทั้งหลาย นี่คือประตูเทพ ออกปลาวาฬเลยทันทีเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม ออกแมวทันทีเลยเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก ทุกๆห้าชั้นนะ ทุกๆห้าชั้นจะมีประตูเทพหนึ่งบาน ฉะนั้นชั้น หนึ่งถึงสี่ หกถึงเก้า สิบเอ็ดถึงสิบสี่ จะมีแต่เกลือทั้งหมด ไม่มีเทพ มีเกลือ แต่จะเป็นเกลือ เกลือที่เป็นเกลือกับเกลือที่เป็นชั้นถัดไป นี่ก็คือประตูนะ เอาไว้หาสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้เลย เป็นสัตว์บอสนะครับ ชื่อปัก อ่า แต่เป็นแมวนะ พันปัก เออ ก็เป็นสายกายภาพ พี เพน พี ดี เค พี โบ ล่าบอส เพราะว่าไม่มีค่า พี วี พี นะ เป็นธาตุไฟกายภาพ ธาตุไฟเจาะเกราะ ก็เหมือนหมาแหละ แต่หมาเนี่ยจะเป็นเฮด แมวพันปักเนี่ย จะเป็น life steal อ่า แล้วที่สำคัญมี M Def อ่า มี M Def ก็ล่าบอสน่าจะชอบนะ สัตว์ขี่เป็นยังไง ก็เป็นปลาวาฬที่เราเจอในบอส roguelite นะฮะ speed เจ็ดนะ มูลค่าเนี่ย ถ้าเราลองคิดดูคร่าวๆ ถ้าเราอ้างอิงจากแพ็กเกจเนี่ย ดอกละหนึ่งร้อยบาท ฉะนั้นประตูเทพออกทุกๆยี่สิบห้า ใช่ไหม ออกทุกๆห้าชั้น ก็คือทั้งหมด ยี่สิบห้า บาน แบบเกลือๆเลยนะ เปิดแม่งไม่ออกเลย ไม่ออกเลย ห้าบานถึงจะไปชั้นถัดไป ห้าบานถึงจะเจอประตูเทพ ก็คือ ยี่สิบห้า นะ ประตูเทพออกทุกๆ ยี่สิบห้า บาน คูณ หนึ่งร้อย ก็คือ สองพันห้าร้อย บาท ออกแต่เกลือ เราได้แต่จิก หกจิก เก้าจิก สมมติ เก้า จิกแล้วกัน เก้า จิกใช้ เจ็ดร้อย จิกใช่ไหม ก็คือคูณ เจ็ดร้อย หาร เก้า ราคามูลค่าของปลาวาฬ ถ้าเราได้แต่จิ๊กซอว์นะ เก้า จิก เก้า จิก เก้า จิก ทุกๆ ยี่สิบห้า เราจะได้ปลาวาฬตัวเนี้ย มูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสน กว่าบาทถึง สองแสน บาท อันที่ห้าก็พาสนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ปลดล็อกแบบ แปดแปดแปด ก็พอแนะนำ ไม่ต้องไปปลดล็อกราคาแพง เพราะว่าทัน เลเวล แปดสิบ ได้การ์ดหนึ่งใบนะฮะ การ์ดฟ้าหนึ่งใบเลือกได้นะ แจกแค่นี้ครับ การ์ดฟ้าแค่ใบเดียว จากพาส พาสมาจากไหนบ้าง ทำ quest รายวัน สี่ quest มี สามสิบ กับ ยี่สิบ ทำ quest ท้าดวลเนาะ แล้วก็เผาโอดินได้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ลง roguelite ได้ชั้นที่สิบเนี่ยได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือๆเลยนะ ไม่ต้องไปจ่ายแพงนะ อ่ะเราก็ไปดูตู้กาชาหน่อยครับ ตู้กาชาตอนนี้มูลค่าเหรียญตกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเพชรชมพู เจ็ดแปดหมื่น นะ ก็ค่อนข้างจะสูงนะ ก็จะล้นตลาดในอนาคตในเร็วไม่ช้า ก็หลักการเดิมครับสามร้อยการันตีหนึ่ง การ์ดทองสามร้อยรอบนะสามร้อย roll ก็ตามนี้นะครับเกลือๆทั้งนั้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกการ์ดบอส สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกการ์ดฟ้าหลักๆตอนนี้ครั้งนี้เราต้องการแค่การ์ดฟ้านะที่น่าสนใจนะอืมแล้วก็ costume นะ เพราะว่า costume ครั้งนี้นะครับครั้งนี้เลยนะต้องบอกว่าครั้งนี้ใน Re:Zero นะครับ ไม่มีขายในตลาดกลางนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง costume ครั้งนี้มีแค่ส่วนหลังเท่านั้น ที่มีขายในตลาดกลางปกติแล้ว costume ในทุกๆ collab เลยไม่ว่าจะอุลตร้าแมนไม่ว่าจะวันพันแมน มันจะมีขายนะครับแต่ครั้งนี้นะไม่มีนะครับเออฉะนั้นจะต้องสุ่มอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะการ์ดที่แนะนำว่าการ์ดธาตุในส่วนการ์ดฟ้านะทั้งสองธาตุเลยใครเล่นธาตุอะไรก็ใช้ได้เลยนะดีที่สุดแล้วส่ง gift ในหัวข้อที่สามแข่งต่างโลกเนี่ยซูบารุก็ชอบตามนี้เลยนะเพื่อนๆเปิดได้ก็ไปส่งได้เลยไม่ต้องรอ นะครับส่งได้เลยนะ อืมส่งความประทับใจก็เหมือนที่เขาทำส่ง gift ออฟแมวแหละนะหลักการเดียวกันเอมิเลียก็ชอบดอกไม้กับใบไม้อ่ะคิตตันอันนี้ขายในตลาดกลางได้นะครับ อืมซื้อในตลาดกลางได้นะส่ง gift อะ หนังสือกันยังเมตรจบแล้วแหละนะครับออกครบถ้วนกระบวนความฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe สั่นกระดิ่งด้วย นะครับผมเติมเงินเรือจิโร่แล้วก็ฝาก UgPhone ไว้ด้วยนะฮะ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ